ฉันจะลองโทรหาโกโกวาตอนตี3
เธอต้องเจอดีแน่ๆโกโกวาบ้านเธอก็ช่วยเธอไม่ได้
เจอดีแน่
สวัสดีค่ะ เธอ นี่มัน11 โมงจะเที่ยงแล้วอะดูสิ เจ้าชายซาไกของฉันนะคะทุกคน นี่ เจ้าชายซาไกคะ say hi ก่อน say hi say hi
ไฮ โอ้น้ำก็ไม่ยอมอาบ
โอ้ย ไม่ยอมอาบน้ำโอเคเจ้าชายค่ะโอเค
โอเคโอเคโอเค นวดนวด
นวดนวดนวดนี่ถ้าใครอยากจะดูเจ้าชายซาไกนะเข้าไปใน TikTok ตรงนี้นะคะเข้าไปติดตามน้องด้วยนี่ทุกคนที่ผายว่านะมีเรื่องเล่าตำนานเกี่ยวกับพวกตี3อะทุกคนอะเชื่อหรือเปล่าแล้วคุณนายล่ะคุณนายเชื่อหรือเปล่า
อะไรของเธออีกล่ะตีสามตีสามอีกละเธอยังไม่เข็ดอีกเหรอชิคกี้พาย
แต่คุณนายไอ้พวกตี3เนี่ยฉันว่านะฉันพิสูจน์มาเยอะละไม่ว่าจะเป็นผีรถไฟ ผีบนดินใต้ดินบางครั้งอ่ะมันคล้ายๆกับฉันเผลออ่ะทุกคนอ่ะเชื่อเรื่องผีไหมอ่ะไอตอนตี3แต่ปกติแล้วอ่ะฉันว่านะไอพวกผีอ่ะนึกว่ามีแต่คนไทยบ้านเราแต่พวกฝรั่งเขาก็มีนะคุณนาย
มีน่ะมีฉันรู้แต่ เราก็ไม่ควรจะแบบท้านู่นท้านี่ไหมล่ะเธอยังไม่เข็ดอีกเหรอไหนจะกระสือไหนจะ อะไรอ่ะ วิผีรถไฟผีอะไรอุ้ยเต็มไปหมดเลยอ่ะฉันกลัวฉันไม่เอาด้วยนะ
เธอฟังฉันดีๆนะเธอรู้ไหมอะพวกเราอะโทรหาแต่ผีผีผีแบบอื่นหมดเลยอะแต่เธอเคยรู้หรือเปล่าสิ่งที่เราอะไม่เคยสัมผัสแล้วยังไม่เคยรู้ยังไม่เคยแบบลึกซึ้งอะไอ้ตุ๊กตาโกโกวาไง
อะไรอะโกโกว่าอะไรผมสวยเหรอ
ฉันไม่ได้หมายถึงผมสวยแต่ฉันหมายถึงไอ้ตัวที่อยู่ในเกมอะฉันจะลองโทรหาโกโกวาตอนตี3
ฉันว่าเธอไม่รอดหรอกชิคกี้พายอย่าเลยนะ ฉันกลัวเฮ้ยว่านอนกับหลานดีกว่าเฮ้ยเธอจะทำอะไรเธอก็ทำไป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  ชิคกี้พายถ้าเธออยากรู้ข้อมูลอะทำไมเธอไม่ถามผมสวยล่ะไม่เห็นจะเป็นต้องโทรหาโกโกวาเลย
เธอว่าไงนะผมสวยเออจริงด้วยเธอไปเรียกผมสวยให้ฉันหน่อยนะโอเค
ไปไปไปเข้าไป
Chickypie เรียกผมสวยมามีอะไรเหรอคะ
อ้าวผมสวยคืออย่างนี้เธอมาหาฉันหน่อยสิผมสวย ฉันขอเบอร์คือช่วยฉันหน่อยนะฉันน่ารักเธอมากเลยนะฉันรักเธอเหมือนกับไทดัสเลยอะอ่ะเธอนั่งบนเตียงกับไทดัสก่อนคือฉันอยากรู้ว่าเธออะรู้จักคนนั้นหรือเปล่าในสควิดเกมน่ะโกโกวาตัวใหญ่ๆอะที่เขาสแกนคนน่ะ
เออ รู้จักสิแต่ Chickypie ถามทำไมหรอ
ฉันกับคุณนายอะอยากจะรู้ว่าเขาอะใจดีกับเหมือนเธอหรือเปล่า
ใช่ใช่
เธอเอาเบอร์ให้ฉันหน่อยนะ นะ
ผมสวยว่าไม่ดีมั้ง Chickypie โกโกวาไม่ได้ใจดีทุกตัวนะ
ผมสวยนะให้เราเหอะถ้าเธอไม่เห็นแก่คุณนายอะเห็นแก่ฉันนะฉันขอร้องอ่ะเธอฉันขอเบอร์หน่อย
เธอ ผมสวยให้
ขอบคุณนะ
โอ้ให้ Chickypie ไปเถอะ
ก็ได้แต่ผมสวยเตือนแล้วนะอย่าทำอะไรแผลงๆล่ะ
โอเคโอเค
โอเคอ่ะ
ขอบคุณนะ งั้นน่ะเธอก็กลับห้องไปเลยฝันดีจ้า นี่คุณนายมานี่ฉันว่านะ ดีมากเลยที่ผมสวยอ่ะมันเอาเบอร์ของยายหัวหน้าโกโกว่ามาให้เราค่ะทุกคน
นี่เธอจะโทรไปจริงๆเหรอ
ก็แหงสิจ๊ะแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ผีมันเป็นแค่โกโกวาหัวหน้าโกโกวามันจะแสบขนาดเชียว
โอเคเธอจะทำอะไรก็ทำไปเถอะเฮ้ยฉันอยู่กับไทยดันนะ ฉันไม่เอาด้วยหรอก
หลับไปละ นี่เธอ ตื่น นี่ฉันอะเอาไทดับไปนอนห้องมันละเร็วๆ
กี่โมงแล้วเนี่ย
ฉันน่ะ จะโทรหาโกโกวา นี่มันตี 3 กับ 4 นาทีแล้วคุณนาย เฮ้ย ติดแล้ว เธอ ติดแล้วเธอตื่นมาสิ
โอ๊ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลนี่โกโกวาหรือเปล่า
ใช่ แล้วนี่ใคร
ไปเถอะผมสวยมันหรือเปล่า
เฮ้ยนี่ เธอพูดแบบนี้เดี๋ยวผมสวยอ่ะมันก็รู้ตัวหรอกแล้วเนี่ยถ้าเธอบอกว่าผมสวยอ่ะเดี๋ยวมันก็ไปทำร้ายผมสวยหรอกเฮ้ยนี่เธอเนี่ยไม่น่าทำแบบนี้เลยงั้นอ่ะ เธออ่ะใช้เบอร์ฉัน โทรหาผมสวยแล้วเดี๋ยวฉันจะโทรหานี่ ติดแล้ว ติดแล้ว
ของฉันก็ติด
เฮ้ยมันคนละเบอร์สิ
ฮัลโหล
คุณนาย
ผมสวยตอนนี้อยู่ไหนอะ
ก็อยู่ห้องข้างๆนี่ไง
เธอเข้ามาหาฉันหน่อยสิ
อ๋อโอเคโอเค
ของฉันรับแล้วฮัลโหล
ฮัลโหล
เธอแสดงว่าไม่ใช่คนเดียวกัน
เพราะว่าผมสวย
ผม
เดี๋ยวก่อน
มีอะไรหรือเปล่าคุณนายโทรมาทำไม
ฉันก็แค่อยากจะทดสอบว่าคนที่อยู่ในสายของชิคกี้พายกับฉันโทรหาเธอมันคนเดียวกันหรือเปล่า
คุณนายอะทำเกือบแตกไหมล่ะเขาเรียกชื่อเธออะตอนนี้ฉันโทรหาก็ว่าตัวเต็งอะตัวเต็งตัวเป็นอะ
โอ้ยเธอ แสดงว่าเมื่อกี้ เธอลองโทรไปอีกทีดูสิ
ผมสวยว่าไม่ต้องโทรหรอกมั้ง
ผมสวยเธอนั่งอยู่ตรงนี้เร็วๆฉันจะโทร เงียบๆนะฉันอยากแค่พิสูจน์ว่าเขาอะเป็นใครมาจากไหน ฮัลโหล
ฮัลโหล
นี่ก็ว่าได้ยินฉันหรือเปล่า
ได้ยินสิโทรมาทำไม
ฉันน่ะชื่อชิคกี้พายฉันแค่อยากรู้ว่า ถ้าฉันโทรหาเธอตอนเนี้ยมันจะเสียมารยาทหรือเปล่าอ่ะจ้า
นี่เธออยากรู้แค่นี้เองเหรอ กล้าดียังไงโทรมารบกวนเวลานอนของฉัน
นี่เธอเป็นหุ่นยนต์อ่ะ เธอนอนได้ด้วยเหรอเธอไม่ใช่สแกนเฉพาะคนที่ move เหรอฮะ
ก็ต้องนอนสิโกโกว่าบ้านเธอยังต้องนอนเลยพูดจาดีๆหน่อยถ้าไม่อยากให้เจ็บตัว
เจ็บตัวงั้นเหรอว้าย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 นี่มันตี 3นะเจ้าโกโกว่าน่ะรู้กับเมืองไหมและรู้ก่อนว่าฉันอยู่ไหนว้ายเธออย่ามาเพ้อเจ้อเลยน่ะ นี่ เธอมันไม่มีจริงหรอกมันอาจจะแค่แบบเล่นน่ะ
โธ่อย่าไปท้าเขาอย่างนั้นสิ
เธออยู่ไหนทำไมฉันจะไม่รู้ฉันอะสแกนที่อยู่ของเธอได้คงลืมไปแล้วล่ะสิเจ้าเด็กผมทอง
รู้ได้ไง ผมทอง มันรู้ได้ไงอะ
ฉันบอกเธอแล้ว
เธอจะต้องเจอดีแน่ๆโกโกวาบ้านเธอก็ช่วยเธอไม่ได้
ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมผมสวย นี่ เขารู้จริงใช่ไหม
เขาเป็นถึงหัวหน้าเขาก็รู้สิชิคกี้พาย
โอเคโอเค
นี่เป็นไร
มันเรียกฉันให้ผมทอง นี่เรียกฉันผมทองอ่ะมีสิทธิ์อะไรฉันชื่อชิคกี้พายฉันเป็นยูทูบเบอร์แห่งประเทศไทยถ้ารู้ว่าฉันอยู่ที่ไหนก็มาเซ่ โธ่ มากล้าได้ยังไงว่าฉันผมทอง
แต่เธอก็ไม่ได้ผมดำนะ
ผมสวย มันจะทำอะไรฉันหรือเปล่าวะ
ก็ผมสวยอะเตือนชิคกี้พายแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับเขา
นี่ยิ่งตอนเนี้ยเธอได้ท้าเขาไว้แล้วอ่ะเตรียมตัวไว้ให้ดีนะชิคกี้พาย
ผมสวยเธอช่วยอะไรฉันได้หรือเปล่าวะ
ช่วยไม่ได้หรอก
ถ้าเขามาทำอะไรชาเลกับไดดาล่ะฉันจะทำยังไง คุณนายนี่ถ้าไม่ใช่พอเธออะเรื่องมันไม่เกิดแบบนี้หรอกแต่ฉันว่านะมันแค่ขู่ฉันนั่นแหละมันไม่เกิดขึ้นจริงหรอกกูว่าไอ้หุ่นยนต์
นี่เธอมาว่าฉันก็ไม่ได้นะฉันเตือนเธอแล้วแล้วเธออะไปท้ามันอย่างนั้นทำไมอะเฮ้ย ไม่เกี่ยวกับฉันนะเธอรอรับมือกับมันเลย
สวยช่วยเราหน่อยดีนะ ขอร้อง เว้ยฉันไม่กลัวมันหรอกนอนดีกว่านอนนอนนอนไปผมสวยกลับห้องไปนอนนอน
ไอเด็กผมทองกล้าดียังไงมาท้าฉันเจอดีแน่ <laughs> ฉันคือเจ้าแม่โกโกวา เดี๋ยวเจอดี
คุณนาย เดี๋ยวก่อน กลิ่นอะไรอ่ะ ทำไมมันร้อนแบบนี้อ่ะไปเดี๋ยว ควันที่ไหน
ฮ่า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  ส่งน้ำหน้า